เห็นคุกสวยๆครับพี่น้อง ปลายทางอำเภอโพธิ์ไทรหมดแล้วครับ ต้นทางอำเภอน้ำยืน 200 กว่ากิโลครับ ทางนี้แมคโครตัก ฝาไผ่ต่อดาก รถตักเป็น JCB ครับ 455 ZX เหลืองห้อยๆ ปานเห็ดละโงก แมคโครเฮา วอลโว่ มื้อนี้คาดว่าจะบ่ได้เทพี่น้อง เวลาเทตอนเช้าพุ้นละ เอาไปจอดค้างไว้ ปลายทางเขมราฐก่อน ค่อยไปโพธิ์ไทรพี่น้อง แมคโครย่างมาตักให้อีกคันหนึ่งครับ ตัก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 มาแล้ว วอลโว่ 220 BLC รถตักมีตาชั่งครับ กะได้พอประมาณอยู่ แต่ว่ารถแมคโครบ่มีตาชั่งครับ ต้องไปวัดดวงอีกเทื่อหนึ่ง เกินหรือขาดค่อยมาตักมาเติม ลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ารถตักนี่ก็โอเคแน่อยู่ครับ พลาดก็มีพลาดเป็นบางครั้งครับ เพราะว่าตาชั่งมันก็บ่ปานใดครับ รถตักก็ได้ ไป น่าจะพอแล้วครับ เพิ่นสั่งอันสุดท้ายแล้วนะ ไปแล้วครับ ไปทางโพธิ์ไทร